นวล
เดี๋ยวเขาก็มาเป็นของเรานะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
อะไรล่ะลูก
กระหม่อมฉันขอเวลาห้านาที
พ่อให้แค่สาม
ห้าพะยะค่ะ
สอง
ห้า
เหลือแค่หนึ่ง
เจ็ดวัน
เออสามชั่วโมงกูให้เต็มที่ไปเลยลูก นั่งนั่งลงนั่งลงแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอง ก็เดี๋ยวเขาก็มาหาเราอ่ะ
ไม่ยอม
อ้าว
ไม่ยอม
เอ็งไม่ยอมพ่อจะยอมได้ยังไงเออ
นวลมาที่นี่ได้ยังไงนวล
เดี๋ยวพ่อจัดการให้แหม
พี่หวานค่ะ
นวลมาที่นี่ได้ยังไง
ทำให้คนข้างบนรอได้ยังไงเล่าเฮ้ย
พี่หวานค่ะหนวดมา
ไอ้หนู
พี่ให้วันพานวล
ไอ้หนู ให้ดูเวลาหน่อยสิโว้ยคนข้างบนเขารอนะฮะไม่ดูเวลาเวลาหรือยังไงนี่อีหนูพ่อบอกไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วเหลือสองนาทีกว่าเองนะ นี่ฮะ
หนูทำผิดอะไรเหรอพี่
นวลไม่ได้ผิดอะไรเลยนวล
ก็พ่อบอกไปแล้วอ่ะ
แล้วพี่ทิ้งหนูกับลูกทำไม
เอ้าเดี๋ยวพ่อจัดการให้เดี๋ยวพ่อจัดการให้
นวลไม่ได้ผิดอะไร นวลไม่ผิดอะไรเลยนวล
เฮ้ยไอ้หนู เฮ้ย เหลือสองนาทีแล้วนะไม่ดูเวลาเวลาหรือไงคนข้างบนเขารอนะเอออีหนูพ่อบอกไปแล้วลูกพ่อบอกไปแล้วฮะ เดี๋ยวเขามาแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
กลับบ้านเราเถอะนะพี่ นะพี่นะ
ก็พ่อเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ยอมจะไม่ได้
ปะโถเอ้ยเออไอ้หนู
เจ็ดวัน
เอ้ยที่พาให้กูก็ไม่ได้ว่าอะไร จะพาให้กูโดนไปด้วยนะเอา
นวล
ตั้งแต่วันที่หนูสิ้นแม่ไป หนูไม่เหลือใครเลย
นวล
หนูมีแค่พี่คนเดียว แล้วมาวันนี้พี่จะทิ้งหนูกับลูกเลยเหรอ แล้วชีวิตหนูกับลูกจะอยู่ยังไงอะ หนูอยู่ไม่ได้นะพี่
นวล
กลับบ้านแล้วนะ
ที่พี่ต้องทำแบบนี้ พี่ทำเพื่อปกป้องชีวิตนวลกับลูก พี่จะไม่ยอมให้นวลกับลูก ต้องมาตกอยู่ในอันตรายเพราะพี่ แต่พี่ต้องขอโทษนวลจริงๆนะ ที่พี่ไม่สามารถที่จะกลับไปกับนวลได้
ทำไมอะทำไมกลับไปไม่ได้อะ
พี่ขอโทษจริงๆนวล
หนูไม่ต้องการแบบนี้
พี่รักนวลคนเดียวนวลกับลูกคือดวงใจของพี่ นวลจำคำพี่เอาไว้นะ นวล สร้อยช้างสามเสียน พี่ไม่รู้ว่าความเป็นมามันคืออะไร แต่พี่เชื่อเสมอว่ามันต้องมีความสำคัญอะไรบางอย่าง มันเป็นสิ่งสุดท้าย ที่พี่จะมอบให้นวลเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ให้ดีเก็บรักษาไว้ให้ดีนะนวล และนวลต้องรับปากพี่ ว่านวลจะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด เลี้ยงลูกให้ดี รับปากพี่นะนวล เลี้ยงลูกของเราให้ดีนะนวล
แบบนี้ได้ไหม
พี่ขอโทษจริงๆนวล ที่พี่กลับไปกับนวลกับลูกไม่ได้
พี่ขวัญฟ้า
ตอนนี้นวลรอดพ้นจากการเป็นเฉลยแล้ว รีบพาลูกไปจากที่นี่ ไปให้ไกลที่สุด แล้วอย่ากลับมาหาพี่อีกนะนวล รีบพาลูกไปจากที่นี่ อย่าลืมที่พี่บอกนะนวล รับปากพี่ พี่รักนวลกับลูกนะ นวล
พี่ขวัญฟ้า
รีบไปจากที่นี่ได้แล้วนวล ไปสิ ไปได้แล้วนวล พี่บอกให้รีบไปไงนวล
เดี๋ยวก่อนพี่ขวัญฟ้า ในเมื่อพี่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไร นวลเดินออกไปจากชีวิตของพี่ก็ได้ แต่ก่อนที่นวลจะไป นวลอยากจะถามพี่ ว่าพี่จำดาบเล่มนี้ได้ไหม พี่จำคำสาบาน ที่พี่ได้ให้กับแม่ของนวลได้ไหมพี่จำได้ไหม
สมมติวงศ์ สมมติวงศ์ สมมติวงศ์แม่
ขวัญฟ้าทำใจไม่ได้ถึงกับเป็นลม
ตายแล้วจ้ะพี่ ไปให้พ้นไอ้ตัวซวยอย่าเข้ามานะ
อีนวลจันทร์ ถ้ามึงจะเข้ามา